ครับไว้ทำความสะอาดเครื่องมือ ไม่ใช่ทำความสะอาดที่ใบมีดหรือถ้าเครื่องมือเป็นสนิมเอาขัดสนิมออก น้ำมันคามีมันจะอันนี้เอาไว้ทำกับเครื่องมือนี่ตรงปุ่มนี้ ปุ่มหมุน ถ้ามันติดขัดนิดหน่อยมันจะเอานี่หยอดให้น้ำมันมันซึมเข้าไป ใช้ตัวนี้ เอาไว้เช็ดกระถางพอตัวใบมีดเองเนี่ย จะใช้หินลับมีดแทน ด้านนี้ลงไปติดกับหินเลย จะไม่ขยับจะไม่ขยับ จะวางไว้ตามที่มากับโรงงานนะฮะเป็นอย่างนี้นะครับดึงขึ้นดึงลงไม่ต้องกดแรงมากเดี๋ยวนี้โดนหินดูด้านบนนะครับปลาย มันยังไม่โดน ส่วนนี้ก็ไม่ได้โดนมันจะโดนตรงกลางตรงปลายกดเบาๆนะครับอย่ากดแรงอันนี้เริ่มเข้าแล้ว นะฮะเราจับอย่าจับลงจับลงเดี๋ยวเราตัดมือตัวเองตอนนี้ อันนี้มันกัดหิน สองข้างเหมือนกันเลย หินละเอียดหน่อย เครื่องที่ใช้คือ 1,000 เครื่องมือนี้คมที่สุด ตรงๆกับด้านหลังนะขึ้นมา มีเนื้อโลหะขึ้นมา ใช่นะไม่เรียบนะ เนื้อโลหะที่เกินมาเนี่ยเราก็ดึงอยู่บนหินเนี่ยดึงกลับ จัดการเนื้อโลหะนั้นออกอันนี้จะทำให้เครื่องมือ คมที่สุด